เรื่องสุขภาพเด็ด เจ็ดโมงเช้ากับหมอตั้มในวันนี้นะครับหมอมีเรื่องไขมันเกาะตับครับมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับเป็นไขมันเกาะตับแล้วจะทำยังไงให้หายได้นะครับเป็นคำถามที่ได้รับเข้ามามากที่สุดเลยครับในการทำเพจการทำช่องทางออนไลน์ต่างๆหรือแม้กระทั่งคนไข้ที่เข้ามาในคลินิกของหมอนะครับไขมันเกาะตับเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุที่สำคัญในปัจจุบันนี้นะครับมีอยู่สองสาเหตุก็คือหนึ่งนะครับเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าสุราเบียร์นะครับก็เป็นสาเหตุที่สำคัญเลยทำให้เกิดไขมันสะสมไขมันเกาะตับได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อีกหนึ่งสาเหตุครับที่เราพบได้มากขึ้นนะครับแม้กระทั่งในผู้ใหญ่ในผู้หญิงในผู้ชายหรือแม้กระทั่งในเด็กนะครับนั่นก็คือไขมันเกาะตับซึ่งเกิดจากการที่มีโรคอ้วนนั่นเองครับทำไมถึงมีไขมันเกาะตับนะฮะจากสาเหตุที่สองเกิดจากการที่เราบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลกลูโคสหรือแม้กระทั่งน้ำตาลฟรุกโตสจากเครื่องดื่มที่มีรสหวานเครื่องดื่มที่มี high fructose corn syrup มากเกินไปนั่นเองครับการมีไขมันพวกนี้นะครับเกิดขึ้นในตับมากๆนั้นทำให้ตับมีภาวะดื้อต่ออินซูลินนั่นเองครับทำให้น้ำตาลในเลือดมากขึ้นไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่ออกมาในเลือดเรามากขึ้นนะครับก็ก่อให้เกิดภาวะไขมันในเลือดที่ผิดปกติเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับทำยังไงจะให้ไขมันเกาะตับดีขึ้นแล้วก็ทุเลาเบาบางหรือหายไปได้นะครับต้องดูที่สาเหตุครับถ้ามาจากการดื่มสุราการดื่มเหล้าเบียร์นะครับเราจำเป็นที่จะต้องลดหรือว่างดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับแต่ถ้าเป็นสาเหตุที่สองเกิดจากการกินอาหารที่มีน้ำตาลมีคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินนั้นนะครับกินให้เป็นเวลาครับใช้ concept ไอ เอฟ Intermittent Fasting เข้ามาทำด้วยนะครับได้แก่การ fast สิบหก ชั่วโมงเป็นต้นไปอ่ะมีช่วง feed หรือช่วงรับประทานอยู่ในช่วง แปด ชั่วโมงนะครับแล้วก็ แปด ชั่วโมงนั้นอาหารที่เรากินในแต่ละมื้อก็ควรจะเป็นอาหารที่มีแป้งไม่เยอะมี carb ไม่เยอะมีโปรตีนมีไขมันที่ดีและที่สำคัญครับอย่าลืมออกกำลังกายครับไม่ว่าจะเป็นแบบ cardio นะครับการเดินเร็วการวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งเหยาะๆนะครับหรือแม้กระทั่งการว่ายน้ำการแอโรบิกหรือการเล่น weight training นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเผาผลาญไขมันในร่างกายได้รวมไปถึงไขมันในตับได้นั่นเองครับการลดความเครียดการดูแลเรื่องของสุขภาพลำไส้ของเราให้ดีเป็นหนึ่งในหลายๆวิธีครับที่จะมารวมกันทำให้เราสามารถลดนะครับปริมาณไขมันที่สะสมในตับได้หมอเชื่อว่าถ้าเราทำได้แบบนี้แล้วนะครับการไปตรวจครั้งต่อๆไปนะครับเราไม่น่าจะเห็นไขมันเกาะตับแล้วและที่สำคัญเราจะรู้สึกว่าเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นระบบการเผาผลาญของเราดีขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ